อย่าเพิ่งไปดูว่ามันขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ ให้ขึ้นให้มองว่ามันขึ้นเพราะอะไร ตอนนี้คนที่ซื้อทองเยอะๆคือใครครับแบงก์ชาติไหนบ้าง
ค่ะ
ชาติจีน ชาติรัสเซียแล้วก็ชาติต่างๆ Middle East แม้แต่เมืองไทยยังซื้อเลย ทองคำก็ขึ้นน้ำมันก็ขึ้น หุ้นก็ขึ้น ตกลงอะไรกันแน่เนี่ยตกลงมันเสี่ยงไม่เสี่ยงชักงงแล้วแปลว่าอะไรรู้ไหมครับปัจจุบันนี้เนี่ย asset allocation หรือ risk allocation ของนักลงทุนเปลี่ยนไปหมดเลย ไม่ใช่แบบเดิมทองขึ้นบิตคอยน์ขึ้นนี่มันเป็นไปไม่ได้เลยในอดีต สงครามอิสราเอลฮามาสหรืออะไรก็ตามจบ ทองลงไหม นิดหน่อย แต่ถามว่าจะลงไป 1,500 ไหม ไม่มีทาง มันมีอยู่สิ่งเดียวที่มันจะยืนยั้งยืนยงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครบอกน้องว่ารักคุณเหมือนทองรักผมเหมือนทองคำ สุดยอดน้องมีแต่ขึ้นและมีอยู่ยงคงกระพันชั่วนิรันดร์
ภาพตลาดหุ้นก็ดูจะสดใสนะคะภาพเศรษฐกิจก็ดูค่อยๆกระเถิบไปข้างหน้าค่ะมาในด้านของทองคำกันบ้างค่ะพี่หมูถามพี่หมูเรื่องราคาของทองคำค่ะตอนนี้พุ่งขึ้นมากเลยทำไฮให้เห็นกันซ้อนกันเลยสำหรับตอนนี้นะคะใครที่ไม่ได้ลงทุนในทองคำเนี่ยมันถือว่าตกขบวนตกรถแล้วหรือเปล่าคะพี่หมู
คือเอางี้ ทองคำมันขึ้นจาก 20,000 กว่าบาทเนาะ ตอนนี้ 40,000 กว่าบาทอย่างนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าท่านมองอย่างนี้ท่านบอกโอ้โหขึ้นมาเท่านึง แต่ผมให้มองอย่างนี้ก่อนครับอย่าเพิ่งไปดูว่ามันขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ ให้ขึ้นให้มองว่า มันขึ้นเพราะอะไร แต่เนี่ยผมจะไม่บอกอย่างนี้นะไม่บอกว่าอ๋อมันขึ้นเพราะคนชอบแย่งกันซื้อไม่ใช่ครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะจบแล้วงั้นไม่ต้องคุยแล้ว มันขึ้นเพราะอย่างนี้ครับ ห้องน้ำนี้เป็นอะไรพี่ไม่ใช่นามสกุลเชิญยิ้มนะจ๊ะ <laughs> คือ อย่างนี้ครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับทองคำเนี่ย
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยคนซื้อเพราะอะไรครับเพราะว่ามันเป็นสินทรัพย์ไม่เสี่ยงถูกไหม คนก็จะหนีสินทรัพย์เสี่ยงมา น้องสังเกตไหมรอบเนี่ยไม่ใช่ทองคำก็ขึ้นน้ำมันก็ขึ้น หุ้นก็ขึ้น ตกลงอะไรกันแน่เนี่ยตกลงมันเสี่ยงไม่เสี่ยงชักงงแล้วแปลว่าอะไรรู้ไหมครับปัจจุบันนี้เนี่ย asset allocation หรือ risk allocation ของนักลงทุนเปลี่ยนไปหมดเลย ไม่ใช่แบบเดิมทองขึ้นบิตคอยน์ขึ้นนี่มันเป็นไปไม่ได้เลยในอดีต เพราะมัน risk high risk กับ
ค่ะ
low risk ขึ้นด้วยกันเนี่ยถูกไหมมันเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปได้ครับเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเหตุผลที่ทองคำขึ้น มันมาจาก ผมใช้คำว่าอย่างนี้ครับเหตุผลเชิงกลยุทธ์ในการซื้อมากกว่า เชิงเศรษฐศาสตร์ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า economic reason กับ strategic reason ซึ่งมันจะคู่กัน แต่ economic reason หมายถึงว่าเราซื้อเพราะเราอยากกำไร
ค่ะ
อย่างเงี้ยเราเรียก economic reason ก็ไม่แปลกอันนี้เรื่องธรรมดา แต่วันนี้ไม่ใช่ครับ คนซื้อทองเนี่ยใครบ้างครับถ้าไม่ใช่แบบ นายหมูนายหมาอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนายหมูก็เนี่ยไม่ใช่ฮะ ไม่ฮะ แบงก์ชาติ ถูกไหมครับตอนนี้คนที่ซื้อทองเยอะๆคือใครครับแบงก์ชาติ
ค่ะ
แบงก์ชาติไหนบ้างโอ้ชาตินี้นะครับไม่ใช่ชาตินี้ชาติหน้านะชาติจีน ชาติรัสเซีย นะครับแล้วก็ชาติต่างๆไม่ใช่ Middle East แม้แต่เมืองไทยยังซื้อเลย ถูกไหม ทุกคนเนี่ย
ค่ะ
เกิดอาการอะไร de-dollarization แล้วไออาการเนี้ยมันทำให้ดอลลาร์อ่อนลง ทำให้ demand ลดลงของดอลลาร์ ถูกไหมครับ แล้วก็ ทำให้เกิด inverted yield curve ด้วย ถูกไหมคือทุกคนเนี่ย ดอลลาร์ทิ้งแล้วไม่เอา เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับ
ค่ะ
demand ตก supply ขึ้นใช่ไหมถ้าเอาพูดอารมณ์อย่างนั้นนะเวลาบอนด์เนี่ย ถ้าเวลามัน supply ขึ้น demand มันตกมันจะเกิดอาการ ยิวขึ้น ใช่ไหมเพราะว่าคนขายบอนด์เนี่ยอย่างอเมริกาเนี่ยถามว่าไม่ออกบอนด์ได้ไหม ไม่ได้เพราะไม่มีตังค์ ต้องกู้ใช่ไหม ทีนี้ถ้าจะกู้ให้ได้ บน demand ตก supply ขึ้นทำไง supply ขึ้นได้ยังไงก็จีนขายขายขายก็เอา supply ออกมาขายใช่ไหมผมพูดถูกไหม supply ของดอลลาร์ถ้าพูดภาษาชาวบ้าน รัสเซียก็ขายขายขายคนทุกคนขายหมด
ค่ะ
ส่วนใหญ่ผมถามว่าแล้ว supply จะไม่ขึ้นได้ไง supply ขึ้น demand ตก yield ของดอล yield ของ bond จะขึ้นใช่ไหมครับ โดยเฉพาะระยะสั้น ทำไมถึงเป็นระยะสั้นนะเพราะถ้าเราไปเอาระยะยาวมาขายเราขาดทุนเยอะไง ถูกไหมฮะเราก็ต้องขายระยะสั้นก่อนเพราะฉะนั้นตัวระยะสั้นก็จะกระดกขึ้น
ค่ะ
ระยะยาวมันจะกระดกน้อยมันก็จะเกิดอาการ inverted yield curve เหมือนที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้ไงครับมันเป็น inverted yield curve
ค่ะ
แต่มันเป็น inverted yield curve ที่ไม่ได้หมายความว่าอเมริกาจะ recession เพราะว่าก่อนหน้านี้ทุกคนนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่จะพูดว่าอุ้ยเนี่ย invert yield curve เนี่ยตามประวัติศาสตร์แล้วนะครับ มันจะไม่เกิน1ปี2ปีเนี่ยอเมริกาก็จะเข้าสู่ยุค recession แต่ทำไมรอบนี้เนี่ยตอนนี้คนลืมไปแล้วนะครับว่า recession ใครๆไม่มีใครกล้าพูดแล้วครับ recession ตอนนี้นะ เพราะอะไร เพราะมันมีแต่เศรษฐกิจดีเอาดีเอาใช่ไหม ของอเมริกานะพูดถึงอเมริกา แล้วนี่กำลังเลือกตั้งอีกเพราะอะไรครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันเกิดการ de-dollarization เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ในสมัยก่อนมีไหมครับใครจะมานั่งขายดอลลาร์ไม่มี พอกลับมาที่น้องถามว่าแล้ว ทองล่ะ ทองเนี่ยมันจะขึ้นได้3สาเหตุอย่าง หนึ่ง ดอลลาร์อ่อน เพราะดอมัน
ค่ะ
quote เป็นทองมัน quote เป็นอะไร เป็นรูปีป่ะฮะไม่ใช่ เป็นดอลลาร์ เพราะฉะนั้นถ้าดอลลาร์อ่อนมันทองมันก็จะเหมือนขึ้นไปเองถูกไหม ถ้ารักษาค่าเหมือนเดิม
ค่ะ
ราคามันจะขึ้นใช่ไหมครับตอนนี้ดอลลาร์อ่อนไหม อ่อน ดูจากง่ายๆ dollar index against basket คนอื่นเนี่ยตอนนี้อยู่ที่100ต้นๆเชื่อผมไหม ถ้า FED เนี่ยจะลงดอกถ้า FED ลงดอกเบี้ยเหลือ 3% ดอลลาร์จะอ่อนยิ่งกว่านี้อีก ก็แปลว่าไอ้103 105เนี่ย dollar index นะครับ มันจะหล่นลงมาต่ำ100เลย
ค่ะ ลงกัน
นี่คือเหตุผลที่ผมอ่ะไม่เคยเชื่อว่า FED จะลงดอกเบี้ยง่ายๆไม่ต้องไปดูหรอกครับ reset ไอ้ inflation เชื่อผม เพราะอะไร เพราะเขายังไม่กล้าลงตอนนี้เพราะถ้าลงเนี่ยดอลลาร์มันจะอ่อนเยอะเกินไปเร็วเกินไป แล้วมันจะทำให้ประเทศเขาลำบาก จริงๆอ่ะลองคิดภาพนะถ้าน้องอเมริกาไม่เป็นรัฐบาลกลางอเมริกาหรือเป็น FED คุณอ่ะอยากจะให้ดอลลาร์เอ้ยไม่ใช่อยากจะให้ดอกเบี้ยมันสูงหรอ
ค่ะ
ไม่อยากเพราะอะไรครับเพราะหนี้คุณมหาศาลน่ะ 1% เนี่ยดอกเบี้ยคุณเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ทำไมคุณไม่ยอมลงเพราะถ้าคุณลงดอลลาร์คุณก็เจ๊ง ถูกไหม แต่ว่ามันก็กลับไปกลับมา อันนี้คือเหตุผลว่าถ้าดอลลาร์อ่อนแล้วอยากตรงอ่อนต่อไปเพราะมันเป็นอ่อนเชิงโครงสร้างมันไม่ใช่อ่อนแบบ ฤดูกาลหรืออ่อนชั่วคราวหรือไม่ใช่ครับ ไม่ใช่อ่อนชั่วคราวชั่วครู่ครับ นี่คืออ่อนชั่วกาลนาน คือ structural อันนี้เรื่องจริงนะครับ และอย่างหนึ่งดอลลาร์เนี่ยมันอ่อนอย่างเพราะว่าอะไรครับ ก็เหมือนของถ้ามันมีของออกมาเยอะๆใช่ไหมเหมือนปั๊มดอลลาร์ออกมาเยอะๆ
ค่ะ
ก็คือ supply เยอะ สิ่งนั้นมันก็จะลดค่าลงถูกไหมครับ ถ้าในมุมของเงินเนี่ยการลดค่าเงินก็คือการ อ่อนค่า นี่คือเรื่องที่หนึ่ง
ค่ะ
structural depreciation การอ่อนค่าแบบเชิงโครงสร้างของดอลลาร์เนี่ย มันทำให้นะครับ ทองมันต้องขึ้นอย่างเดียว พอจะเข้าใจผมไหมนี่คือเหตุผลแรกก่อน
ค่ะ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับทองเลยนะ
ค่ะ
เหตุผลที่สองนะครับ ที่เมื่อกี้ผมพูดไง demand โอ้โหถ้าแบงก์ชาติจะมาซื้อกันใหญ่เลยเนี่ยถามหน่อยมาแย่งกันซื้อแล้วเหมืองทองเนี่ยมันเปิดเพิ่มไหม ไม่มี ดังนั้นเนี่ยทองก็เท่าเดิม คนมาแย่งกันซื้อแล้วทองมันจะไม่ขึ้นได้ไง มันต้องขึ้น อย่างเดียวเลย ถูกไหมครับ และสามคืออะไรรู้ไหมที่สำคัญมากกว่าเดิมอีก
ค่ะ
สามก็คือวันนี้เรากำลังโลกเรากำลังจะถูกย้ายจากดอลลาร์ world ดอลลาร์ universe ไปสู่ something universe ซึ่งยังไม่รู้ แต่มันเป็น something ที่ไม่ใช่ดอลไม่ใช่ single ถูกไหมครับ มันอาจจะเป็นหยวนผสม
ค่ะ
เยนผสม รูปีอะไรผมไม่รู้นะหรืออาจจะเป็นดิจิตอลตัวหนึ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยซึ่งเรายังไม่ทราบ แต่สิ่งที่เราทราบแน่นอนคือ ไม่ว่ามันจะเป็นตัวไหนก็ตามแล้วจะเป็นบิตคอยน์ก็ได้ แต่ไม่ว่ามันจะเป็นตัวไหนก็ตามนะครับ มันจะถูกค้ำด้วยทองคำ ถามว่าเงินเนี่ยมันต้องมีค้ำใช่ไหมครับสมัยก่อนที่เราคุยกันเบรกตันวูดใช่ไหมครับ
ค่ะ
เบรกตันวูด
ค่ะ
เบรกตันวูดมันคืออะไร ชื่อเมือง แต่มันคือชื่อเมืองที่เขาไปทำสัญญากันว่าต่อไปนี้หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเราจะ ปั๊มเงินที่มีปั๊มดอลลาร์ที่มีทองคำผูกไว้ใช่ไหม จนกระทั่ง
ค่ะ
1971 มาถ้าผมจำไม่ผิด ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันบอกไม่เอาละเลิกเลิกเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่า ไม่มีตังค์ ไม่มีทองพูดภาษาง่ายๆ คือคนเอาทองเอาดอลลาร์มาแลกทองแลกไปเรื่อยไปอเมริกาบอกไม่เอาละปิด เลิก สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะกลับไปเป็นแบบนั้นอีกเพราะอะไร เพราะมันไม่มีเงินสกุลไหนเลยนะครับที่ ดีพอที่จะเป็นตัวค้ำเหมือนดอลลาร์แทนทองได้ แบบนี้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันจะไม่มีทางเลยที่ต่อไปเนี่ยมันจะมี ประเทศเดียวเป็นผู้นำหมายความว่าอะไรไม่ใช่นำเศรษฐกิจอย่างเดียวนะครับต้องนำทางอะไรก่อนนะ คืออย่าไปคุยทางเศรษฐกิจ คิดง่ายเลยนะครับน้อง
ค่ะ
ลองคิดน้องคิดว่า อย่างซาอุเนี่ยนำเศรษฐกิจไหม มีตังค์เยอะมากเลยแต่ไม่มีทหารไง
ค่ะ
เห็นไหมซาอุก็ไม่มี power ถูกไหมครับแต่อเมริกามีทั้งเงิน มีทั้งทหาร เห็นไหม
ค่ะ
แล้วประวัติศาสตร์มันสอนเราว่า มันต้องมีทหารก่อนครับ มี power ในทางการทหาร military แล้วคุณถึงจะมี money power และคุณถึงจะมี economic power ถูกไหมครับและคุณถึงจะมี trade power technology power มันจะตามมาเป็นกระบวนเลย ถ้าคุณไม่มี จบ จบเลย เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันจะไม่เกิดขึ้นแล้วต่อไปมันจะ การทหารมันจะไปเขาเรียกว่ามันจะมีหลายขั้ว ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ทองคำก็จะเป็นสินทรัพย์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ในโลก ที่ทุกคนยอมรับว่าโอเค เราเอาเงิน A เงิน B เงิน C เงินอะไรไม่รู้อ่ะเงินดิจิตอลเงินกระดาษเงิน currency ไหน I ไม่สนใจแต่สิ่งที่ I สนใจคือผูกกับทองได้เท่าไหร่ จบ เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ตัวนึงอาจจะเป็นตัว BRICS ไงฮะตัวเงินที่ BRICS กำลังจะสร้างแล้วอาจจะผูกกับทองอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ย มันมีแต่หา demand ทองทั้งนั้นเลย แต่เราไม่รู้จะไปสร้าง supply ทองจากที่ไหน ใช่ไหมครับ แล้วบังเอิญทองไป quote กับดอลลาร์ สามเหตุผลใหญ่เนี้ย มันจะเป็นสามขาที่จะประคองให้ดอลลาร์ให้ทองเนี่ย ไม่ลง อาจจะมี correct บ้างตามเหมือนสูตรอะขึ้นแล้วก็มีบ้างแต่มันจะไม่ลงมาเซถ้าสมมุติ 1,500 อย่างเงี้ย ไม่ได้
จะไม่เห็นแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เป็นละผมไม่เชื่อ ไม่เชื่อเลย ไม่ต้องไปพูดถึงว่าถ้ามีสงครามนี่ไปกันใหญ่นะครับ
ค่ะ
โอ้ถ้ามีสงครามผมก็ไป 4,000 เลย แต่ถ้าไม่มีสงครามแบบทุกวันนี้มันไม่มีเท่าไหร่ใช่ไหมมันก็ไปมันตามเหตุผล3ข้อที่ผมพูดซึ่งไม่เกี่ยวกับสงคราม แต่ถ้าเกิดสงครามปุ๊บโอ้โหคราวนี้มันเหมือนกับน้องใส่ catalyst เข้าไปเลย มันปรื๊ดทีเดียวอาจจะไป 3,000 กว่าเลยทีเดียวเลยเพราะฉะนั้นถามว่า คำถามที่ผมอธิบายทั้งหมดคำถามคำตอบว่า อ้าว ทองมันขึ้นมาเท่า 2,000 กว่าเหรียญแล้วว่าผมว่า ไหวไหมเนี่ย มันขึ้นมาตั้งเยอะแล้วนะ
ค่ะ
แต่เล่าทั้งหมดนะ มันเคยมีเหตุผลพวกนี้เกิดขึ้นไหมครับ ไม่เคย เราไม่เคย ชีวิตของผมเนี่ย50 ปีของน้องผมไม่รู้ <laughs> คือเกิดขึ้นมาเนี่ยเราหยุดเกิดในยุคดอลลาร์ ที่ครอบโลกอยู่70
ค่ะ
กว่าปีแล้วดังนั้นเนี่ยเราจะนึกไม่ออกว่าเอ๊ะ ถ้ามันไม่มีไอ้ดอลลาร์มาแทนทองแล้วมันหน้าตามันเป็นยังไง ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีอยู่สิ่งเดียวที่มันจะอยู่ยั้งยืนยงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครบอกน้องว่ารักคุณเหมือนทองรักผมเหมือนทองคำ สุดยอดน้องมีแต่ขึ้นและมีอยู่ยงคงกระพันชั่วนิรันดร์นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อทอง อันนี้ไม่ใช่ลิเกนะครับอันนี้เหมือนกับ
ค่ะ อยู่ ยงและขึ้นตลอดไปใช่ไหมคะ
เอาเหตุผลสารพัดมาใส่ ใช่ เพราะฉะนั้นผมคิดอย่างนี้นะ อีก3 ปี 5 ปีผมว่าทอง 3,000 กว่าเหรียญ 4,000 จริง เพราะว่ามันมีแต่ demand ไงครับ แล้ว demand ของเราที่เราคุยกันเนี่ยไม่ได้ซื้อมาใส่นะ
ค่ะ
ซื้อมาเก็บ ซื้อมาใช้สำรองโอ้โหน้องคิดดูนะ
ค่ะ
demand ที่ซื้อมาใช้สำรองเนี่ยมันจะเยอะขนาดไหน ถามว่าจริงๆตอนนี้ทองคำเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของสำรองของโลกอะ น้อยมาก แค่สมมุตินะครับมันขึ้นมาเป็น 10% นี่โอ้โหแค่นี้นะทองคำมันก็ไม่รู้จะดีมานด์มหาศาลแล้ว
ค่ะ
แล้วเอาตัวอื่นมาแทนได้ไหมครับ ไม่ได้ เราจะไปเอาเพชรมาได้ไหมไม่ได้ครับ เอาเงินได้ไหมไม่ได้ ไม่มี ตราบใดที่ยังไม่มีทอง นะฮะ ทองเนื้อเก้าก็ไม่ได้ทองอะไรก็ไม่ได้นั่นนะครับต้องทองคำ 99.99 มันนะ work นะ อันนี้ตอบคำถามไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบยังตกรถยังไปซื้อทองรู้สึกว่าโอ้โห จริงๆมันนี่ผมจะเล่าเรื่องหนึ่ง คุณพ่อผมอะที่ตอนนี้เสียไปแล้ว
ได้ค่ะ
คุณพ่อผมนะหลายปีก่อนนะท่านไปซื้อทองเยอะมากเลยนะ คือซื้อทองไปไม่รู้กี่ร้อยผมจำบาทไม่รู้ผมจำไม่ได้ แล้วท่านก็ เมื่อ2 ปีที่แล้วอ่ะท่านยังอยู่ น้องสาวผมก็ไปถามบอกว่า เนี่ย จะขายหรือยัง 30,000 บาทละทอง พ่อผมบอกว่าไม่ ทองมันต้อง 40,000 ขึ้นอยู่แล้วอย่างน้อย โอ้โหนี่ขนาดพ่อผมเนี่ยนะเขาไม่รู้เรื่องเศรษฐศาสตร์เลยนะแต่เขาเชื่อว่าทองมันจะขึ้น
แม่นมากเลยนะคะ
โอ้โห ตอนนี้ก็เลยน้องถามเลยสาวเลยกลับมาถามว่าพี่หมู เนี่ยเราจะขายยัง 40,000 กว่าแล้วนะป๊าตามปณิธานป๊าแล้วนะ พี่ปู่ก็บอกว่า ยัง เหมือนที่เล่าให้น้องฟังนี่แหละ
ค่ะเพราะมันไปได้มากกว่านี้อีก
ว่า อะไรก็ได้เพราะถ้าเกิดมันคอลเลกลงมาแล้วก็มาซื้อใหม่ได้ไง ถูกไหม
ค่ะ
ก็ตอบคำถามท่านว่า พื้นฐานของทองเนี่ยโอ้โห ถ้าเป็นหุ้นนะถ้าหุ้นเป็นทองตัวหนึ่งอย่างนี้นะต้องเรียกว่าแน่นปึก แน่นปึกเลย
แข็งแรง
แข็งแรงมากเลยครับ
ค่ะพี่หมูแล้วถ้าสมมติว่าณปัจจุบันเนี่ยค่ะมันมีเรื่องสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางถ้าสมมติว่าในส่วนนั้นเนี่ยค่ะมีความตึงเครียดที่ลดลงมันจะกระทบกับราคาทองคำบ้างไหมคะ
น้อย เพราะอย่างนี้ครับเพราะอย่างที่ผมเรียนไงว่า3เหตุผลที่ผมพูดมีตรงไหนมีข้อไหนไหมครับที่มันเกี่ยวกับสงคราม
ค่ะ ไม่มี
ไม่มี อ่ะใช่
ค่ะ
ง่ายที่สุดเลยนะดูน้ำมันก็ยังไม่ค่อยขึ้นเลย ทำไมน้ำมันถึงไม่ค่อยขึ้นครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย โอเปก ต่อให้เป็นโอเปกหรือ OPEC Plus ก็ได้ ไม่ใช่กลุ่มเดียวที่ผลิตน้ำมันได้ กลุ่มอเมริกาคนเดียวนะผลิตได้ 12-13 ล้านบาร์เรลต่อวัน คิดเป็นประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ของโลก ถ้ามีพันธมิตรรวมเข้าไปเช่นแคนาดา เช่นคนอื่นๆเนี่ยกลายเป็นว่า 20-30% ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะครับ เกมมันไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนคือ โอเปก ก็เรียกว่ากลุ่มอำนาจ
อืม
เพราะว่าเขาเป็นคนผลิตน้ำมัน2 ใน 3ของโลก แต่เมื่อก่อนเราก็โลกไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะมากถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่พอเวลาผ่านไปรัสเซียจากเมื่อก่อนผลิต2ล้านบาร์เรลโผล่ขึ้นมาเป็น10ล้าน อเมริกาจากศูนย์ แล้วนำเข้าเยอะๆโผล่มากลายเป็น13ล้านนี่คือสาเหตุเลยว่าทำไมซาอุเกลียดอเมริกาตอนนี้ เอาผมว่าไม่แปลกนะ ไม่ต้องไปดูการเมืองหรอกครับดูการดีกว่า ถ้าคุณเคยเป็นลูกค้าใหญ่ผมใช่ไหม ซื้อน้ำมันผมตอนนี้คุณมาแย่งขายผม
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แล้วผมจะรักคุณไหม
ต้องเคืองกันแล้วล่ะ
โอ้ยต้องเกลียดกันเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจหรอกนะครับว่าทำไมซาอุเนี่ยถึงไปจับกับรัสเซีย ก็ตามหลักการที่เขาบอกว่าศัตรูของศัตรูก็คือเพื่อนผม นั่นเลย รัสเซียก็คือแบบนั้นเลยกับซาอุไม่ใช่ซาอุรักรัสเซียแต่ซาอุเกลียดอเมริกาแค่นั้นเองจบแล้วก็กลายเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ย ผมว่าวันนี้ ถ้าถามว่าสงครามยูเครนจบวันพรุ่งนี้สมมุติแล้วกัน ทองจะลงไหม ไม่ลงครับ สงครามอิสราเอลฮามาสหรืออะไรก็ตามจบ ทองลงไหม นิดหน่อย แต่ถามว่าจะลงไป 1,500 ไหม ไม่มีทาง ถามว่าจะขึ้นต่อไหมดีกว่า ถ้าสงครามสองอันนี้จบไปเลยไม่มีแล้วคุณนวล
ค่ะ
ขึ้นไหมทอง ขึ้นเพราะอะไร
ขึ้น
ดอลลาร์ยังจะเสื่อมต่อไหมครับ ไปต่อ
ค่ะ
ดีดอลลาร์ยังจะเกิดขึ้นไหมครับ ยังเกิด ถูกไหมครับเผลอๆเนี่ยต่อไปจีนเนี่ยผมว่าไม่นอกจากไม่ใช่แค่ขายพันธบัตรบางส่วนเผลอๆเนี่ยทิ้งหมดเลยนะตอนนี้จีนยังมีอีกเยอะ
ค่ะ
นะ เสร็จแล้วอีกข้อหนึ่งที่ผมบอก สกุลเงินใหม่ ต้องใช้ทอง มาค้ำ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องใช้ ถามว่าไอ้สามเรื่องนี้ที่ผมพูดเนี่ยมันจะเปลี่ยนไหมครับ มันจะเปลี่ยนเมื่อไหร่รู้ไหมครับเมื่อเกิดสงคราม
ค่ะ
เยอะๆเพราะมันจะยิ่งเร่งถูกไหมมันเกิดขึ้นสูงขึ้นไปอีกแต่ถ้าไม่เกิด
ยิ่งเกิดขึ้นอีก
มันก็จะอยู่มันก็จะไปเรื่อยๆค่อยๆไปแบบออร์แกนิก ใช่ไหมไม่ใช่ static แต่ถ้าเกิดมีสงครามแรงกว่านี้ปุ๊บ โอ้โห มันจะวิ่งแบบปุ๊บพราดเลยนะ
ปู๊ดเลย
แบบฟาสสิบเลย ดังนั้นเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าสงครามวันนี้เนี่ย ไม่ใช่ปัจจัยหลัก ไม่ว่ากับราคา commodity ไม่ว่ากับราคาทองคำหลายคนยังไปยึดติดกับความคิดเดิมๆว่าสงครามทำให้พวกนี้ขึ้น จริงเหรอ
ค่ะ
ถามจริงๆว่าสงครามมันอยู่กันมาต้องนานแล้ววะ แล้วทำไม น้ำมันมันไม่เห็นไปไหนเท่าไหร่เลยตอนนั้น แถมลงด้วยบางช่วงอ่ะ แล้วทองคำก่อนหน้านี้ สมัยก่อนทองคำอ่ะขึ้นปั๊บเดียวก็ลงใช่ไหมครับพอเกิดสงคราม ทำไมตอนนี้มันไม่ลงขึ้นเอาขึ้นเอา
ค่ะ
เพราะเหตุผลจริงๆมันไม่ใช่สงคราม
ขึ้นอย่างเดียวเลย
เพราะเหตุผลที่ผมอธิบายมันไม่มีข้อไหนเลยที่มันเกี่ยวกับสงคราม ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่าเหมือนกับ inverted yield curve อะบริบทเหตุผลของโลกมันเปลี่ยน เราอาจจะไม่สามารถนะครับใช้เหตุผลเดิมๆวิธีคิดเดิมๆกรอบเดิมๆเนี่ย มาอธิบายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ สิ่งที่ผมอธิบายเนี่ยมันเป็นเหตุเป็นผลของมันเอง ไม่ใช่ว่าผมบอกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้ดูกราฟมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ นะแล้วก็ผมเชื่อว่าทองเนี่ย ถ้าใครมีตอนนี้นะจะขายทำกำไรแล้วมารับใหม่ก็ได้หรือ ถือไปก็ได้ครับ เป็นสินทรัพย์ที่อาจจะ ขึ้นน้อยกว่าตุ๊กตาอะไรนะน้องที่ตอนนี้กำลังดังๆที่ลิซ่าเขาโฆษณา
ลาบูบูค่ะ
โอ้นั่นน่ะโอ้โหขึ้น ไวในวันเดียวขึ้น2เท่าเลย1,000 กว่าขึ้นเป็น 2,000 กว่าเลยทองอาจจะไม่ได้อย่างนั้นนะครับ อาจจะไม่ได้อย่างนั้นนะครับแต่ว่า ก็ไปเรื่อยๆของเขาได้ นะหรืออาจจะยังสู้
ค่ะ
ชาแนลไม่ได้กระเป๋าชาแนลไม่ได้กระเป๋าชาแนลนี่ขึ้นเร็วมากเลยปีหนึ่งขึ้น5 ครั้งอะไรเงี้ย ไม่ได้ครับทองอาจจะยังไม่ได้ขนาดนั้นแต่ทอง แน่นอนครับมาแน่